ในข้อ 6 ครับ ถามหามุมที่เล็กที่สุดที่วัดจากเข็มสั้นกับเข็มยาวในเวลา 16.35 น.สรุปมันก็หามุมระหว่างเข็มนั่นเองอะลูก แล้วที่มันพูดว่าเอามุมที่เล็กที่สุด ก็แน่นอน ลูกดูอย่างตอนนี้ดิ มันก็มีมุมเกิดอยู่สองมุมใช่ไหม มุมนี้เนี่ยมุมนี้104กับมุมนี้256ไอ้คำว่ามุมที่เล็กที่สุดเนี่ย มันก็คือมุมที่มันจะไม่เกิน180นั่นแหละ สรุปมันก็คือเอามุมเหมือนที่เราเรียนมานั่นแหละครับ เนี่ยไอ้คำว่ามุมที่เล็กที่สุดเนี่ย โอเคป่ะก็คือมุมที่จะไม่เกิน180เคลียร์นะ อ่ะ เวลาให้มาละ ลองไม่เขียนเข็มดูซิ สมมุติเราจะไม่เขียนอะไรลงไปในนี้เลยนะ เพราะโจทย์จริงๆมันไม่มีรูปมาให้แล้ว ลูกจินตนาการล้วนๆเลยนะ การนั่งเขียนนาฬิกาก็เสียเวลาอยู่ประมาณหนึ่งเลยนะ จินตนาการลูก ตอนนี้เอาสูตรก่อนแล้วกัน เริ่มต้นจากสูตรก่อน มุมระหว่างเข็มสูตรว่าไงลูก อย่าดูข้อเก่าไอ้เนี่ยบวกเหรอ absolute 5.5 m ลบ 30h อ่ะ m คือ minute m เท่ากับเท่าไหร่ลูกตอนนี้ m คือ minute 35 h คือ hour ชั่วโมง แทนที่ด้วยเลขอะไรลูก 4 16 นาฬิกาเข็มสั้นมันชี้เลข 4 5.5 คูณด้วย 35 ลบด้วย 30 คูณด้วย 4 385 จับหารด้วย 2 192.5 ลบด้วย 120 ก็เป็นค่าสมบูรณ์ของ 72.5 ก็ได้ 72.5 องศา เราแน่ใจได้เลย มุมนี้มุมเล็กสุดแน่นอนครับ เพราะมันไม่เกิน 180 โอเคไหมลูก ไอ้นี่เขาบอกว่ามุมเล็กสุดอะลูกไม่ต้องกังวลว่ามันจะมีมุมที่เล็กไปกว่านี้ ไม่มีแล้วนะครับ ไม่มีแล้ว อ่ะ ทีนี้เราจะวาดดูเพื่อให้เห็นว่ามันจะเป็นมุมประมาณนี้จริงๆนะครับ35เข็มยาวอยู่นี่เนาะ35เนาะ16.35ถ้า 16.30 มันจะอยู่กึ่งเข็มสั้นจะอยู่กึ่งกลางระหว่างเลข4กับเลข5แต่นี่35มันต้องเลยกึ่งกลางมานิดนึง เลยกึ่งกลางของเลข4กับเลข5มานิดนึง อ่ะเราเหล่านี้นะลูกนะ เนี่ยครับ ลูกดูนะ1ช่องใหญ่2ช่องใหญ่เอาแค่นี้ก็60แล้วใช่ป่ะ กับตรงนี้อีก1ช่องใหญ่2ช่องใหญ่นี่60แล้วแล้วช่วงตรงนี้อีกนิดหน่อย เนี่ย นี่แหละครับ 72.5 อันนี้คือมุมที่เล็กที่สุดแน่ๆงั้นตอนที่ลูกคำนวณออกมาเนี่ยถ้ามุมมันได้ไม่เกิน180ให้ลูกแน่ใจได้เลยนั่นแหละคือมุมที่เล็กที่สุดแล้ว โอเคไหมครับ เพราะอีกมุมหนึ่ง คือตรงนี้ มันก็จะเป็น360ตั้งลบด้วย 72.5 ยังไงก็ขึ้น200กว่า โอเคไหมขึ้น200กว่าอยู่แล้ว ดังนั้นตรงเนี้ยไม่ต้องกังวลเลยว่ามันจะมีมุมอื่นที่เล็กไปกว่านี้ ไม่ต้องไปกังวลเลยถ้ามันไม่เกิน180ใช่มันคือมุมเล็กสุดแน่นอน ยังไงนะครับเป็นเท่าไหร่นะ ก็ตอบ180เลย <laughs> ก็อย่างที่บอกครับเขาจะตอบไม่เกิน180อะลูก อย่างตอน6 โมงเย็นอย่างเงี้ยลูก นึกภาพ6 โมงเย็นนะ เข็มมันจะอยู่กันอย่างนี้ใช่ป่ะเข็มสั้นชี้เลข6เข็มยาวชี้เลข12อย่างเงี้ย มันคือ180จริงๆเลยอะ <laughs> ไม่ว่าลูกจะวัด ตรงข้างไหนมันก็180อยู่แล้ว ยังไงนะ ก็มันก็เกิน180ป่ะ ก็แปลว่าใช้ตอบไม่ได้ไงครับ ก็ต้องเอาไปลบกับ360คือเมื่อกี้เพื่อนถามว่าแล้วถ้าเกิดเป็น180.5ล่ะครับ อย่างเงี้ยเราก็ถือว่ามันเกิน180ถูกไหมลูก อย่างเงี้ยเราก็ต้องเอามันไปเอา360ตั้ง แล้วลบ180.5ก็จะเหลือ179.5ลูกก็ต้องตอบตัวนี้ โอเคเคลียร์ไหม อ่ะคราวนี้ จินตนาการล้วนๆเลยนะ ไม่มีนาฬิกา สมมุติว่าไม่มีนาฬิกามาให้แล้ว แล้วเราก็ไม่เสียเวลามาวาดนาฬิกาด้วย มุมเข็มสั้นลูก มุมเข็มสั้นลูก มุมเข็มสั้นมันสนใจเลขชั่วโมงไหม มันสนใจเลขชั่วโมงไหมมุมเข็มสั้น ตอบตอบตอบ เฮ้ยขอโทษ มุมเข็มยาวครูพูดผิด มุมเข็มยาว มุมเข็มยาว มุมเข็มยาวมันสนใจเลขชั่วโมงไหม ไม่ มันสนใจแต่เลขนาที นาทีละ6องศา ตอนนี้35นาที6คูณกับ35นะครับ210แล้วก็ลูกก็ไปไล่มุมเข็มสั้นต่อ ลูกต้องนึกแล้ว ตอนนั้นเข็มสั้นอยู่ที่ไหน ตอนนั้นเข็มสั้นอยู่ที่ไหน นึกแล้ว16นาฬิกาเข็มสั้นอยู่ที่ไหน เลยเลข4 10ถ้า16นาฬิกาเป๊ะ มันจะเลข4แต่นี่ 16.35 ถ้า 16.30 มันจะกึ่งกลางเลข4กับเลข5ใช่ป่ะ อันเนี้ย เลยกึ่งกลางเลข4เลข5เพราะฉะนั้นเนี่ย4ช่องใหญ่ได้มาแน่ๆแล้ว4ช่องใหญ่บวกกับอีก35นาที4ช่องใหญ่บวกกับอีก35นาที ตรง4ช่องใหญ่ก็4คูณ30แล้วไปบวกกับตรง35นาที นาทีละ 0.5 องศา120บวกกับ 17.5 ก็เป็น 137.5 งั้นมุมระหว่างเข็ม ก็จะจับมาลบกันนะครับ มุมระหว่างเข็ม ตอนนี้มุมเข็มยาวมันเยอะกว่า ก็มุมเข็มยาวตั้ง ตัวนี้ แล้วก็ลบด้วยมุมเข็มสั้น 210ลบด้วย137.5 9ลบ7เหลือ2 20ลบ13เหลือ7ก็เป็น72.5ตรงกันนะครับ งั้นพอเขาบอกว่ามุมขนาดเล็กสุด มุมเล็กสุด ไม่ต้องตกใจอะไรเลยนะลูก มันก็คือมุมที่เราเรียนมาแล้วแหละ มุมที่ไม่เกิน180นั่นแหละ อันนั้นแหละ